สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชัชชาติตอบอะไร หลังชาวบ้านตะโกนอยากให้เป็นนายก เมื่อ 28 พฤษภาคม คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ ดูการก่อสร้างอุโมงค์รัชดาท่าพระอีกครั้ง หลังจากได้ลงพื้นที่มาอย่างเป็นทางการแล้ว กับว่าที่สก.ของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย เมื่อ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อติดตามปัญหาต่างๆ จากการก่อสร้าง ทั้งบนถนนและทางเท้า โดยไม่ได้แจ้งสื่อมวลชน มีเพียงทีมงานเท่านั้นที่เดินทางมาด้วย ตอนหนึ่ง มีประชาชนละแวกดังกล่าวตะโกนว่าอยากให้เป็นนายก คุณชัชชาติกล่าวตอบว่าไม่เอา เป็นผู้ว่าก่อน อย่าเพิ่งโยนเป็นเรื่องอื่น จากนั้นคุณชัชชาติและทีมงานเดินเท้าสำรวจทางเท้า ริมถนนฝั่งถนนรัชดาภิเษกซอย 6 ระหว่างนั้นมีประชาชนนำน้ำดื่มมามอบให้กับคุณชัชชาติและทีมงานอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณชัชชาติผ่านไปพบกับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดที่กำลังนั่งพักผ่อน คุณชัชชาติได้มอบน้ำดื่มดังกล่าว พร้อมพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ต่อมาประชาชนจำนวนมากเดินทางเข้ามาสมทบ โดยกล่าวว่าทราบข่าวมาจากการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live จึงตามมาดักรอ ในช่วงหนึ่งมีรถยนต์จอดเทียบ เมื่อคนขับเปิดกระจก คุณชัชชาตินำกำปั้นขอชนกับเด็กหญิง ซึ่งโดยสารในฝั่งข้างคนขับ เด็กหญิงชนกำปั้นตอบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างทางยังคงมีประชาชนตะโกนว่าอยากให้เป็นนายกหลายครั้ง คุณชัชชาติตอบว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา คุณชัชชาติกล่าวในตอนหนึ่ง เมื่อผ่านไปยังป้ายรถประจำทางว่า ต้องมีการติดไฟส่องสว่างเพิ่ม นอกจากนั้น มีนักเรียนหญิงชั้นป.4 วัย 9 ขวบ เดินมาคนเดียว และเข้ามาพูดคุยกับคุณชัชชาติ ขอให้ช่วยลอกคลองหลังคอนโดมิเนียม ซึ่งส่งกลิ่นเหม็น คุณชัชชาติสอบถามชื่อคอนโดมิเนียม พร้อมสอบถามถึงผู้ปกครอง และแสดงความห่วงใยในการเดินกลับ ถัดมาเวลา 11:05 น.คุณชัชชาติ ข้ามสะพานลอย ชมภาพมุมสูง การจราจรถนนรัชดาภิเษก ประชาชนชายรายหนึ่งกล่าวว่า ก่อนคุณชัชชาติลงพื้นที่เมื่อ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผิวการจราจรบางส่วนยังคงถูกปิด แต่หลังจากที่คุณชัชชาติลงพื้นที่ มีการเปิดช่องจราจรเพิ่มเติม นอกจากนี้งานบางส่วนแล้วเสร็จลงอย่างรวดเร็ว ชายอีกรายหนึ่งเข้ามาแจ้งปัญหารถจักรยานยนต์วิ่งบนทางเท้า เวลา 11:15 น.พนักงานประจำรถประจำทางพร้อมกระเป๋ารถเมล์ปรับอากาศสาย 205 ลงรถขณะจอดรถรอสัญญาณไฟแดง เพื่อขอถ่ายภาพร่วมกันกับคุณชัชชาติต่อมาคุณชัชชาติเดินทางเท้าถึงปากซอยรัชดาภิเษก 11 บรรยากาศทั่วไปยังคงมีประชาชนเข้าแจ้งปัญหาต่างๆส่วนใหญ่เป็นประเด็นความล่าช้าของการก่อสร้างอุโมงค์และไฟส่องสว่าง ความคืบหน้าล่าสุดวิษณุชี้ถ้าพรบงบประมาณปี 66 ถูกคว่ำต้องยุบสภาลาออกกฎหมายเลือกตั้งชะงักแน่ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีร่างพรบงบประมาณปี 66 อาจไม่ผ่านสภาอย่างที่มีกระแสว่าฝ่ายค้านจะคว่ำนั้นจะส่งผลอย่างไรว่าหากไม่ผ่านจริงอย่างที่ถาม รัฐบาลก็ต้องยุบสภาหรือลาออก และหากมีการยุบสภาเกิดขึ้นกว่าจะเลือกตั้งกว่าจะมีสภาก็ใช้เวลาอีกนานระหว่างนั้นสามารถใช้พรบงบประมาณปี 65 ไปพลางๆก่อน นายวิษณุเครืองามกล่าวว่า ตามปกติแล้วสำนักงบประมาณจะต้องระบุว่าให้ใช้ในส่วนดังกล่าวได้กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ให้ใช้เต็มแต่ก็บริหารไปได้จนกว่าจะมีงบประมาณใหม่และเพียงแต่โครงการใหม่ๆจะเกิดไม่ได้เพราะไม่มีโครงการใหม่นั้นอยู่ในบัญชีพรบปี 65 อย่างไรก็ตามในรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่าหากพรบงบไม่ผ่านแล้วจะต้องยุบสภาหรือลาออกแต่เป็นประเพณีปฏิบัติ แต่ทั้งยุบสภาและลาออกมีผลให้พ้นทั้งคณะแต่รัฐบาลก็รักษาการต่อไป เมื่อถามว่าในเมื่อเป็นประเพณีแล้วไม่ปฏิบัติตามได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่า เมื่อเป็นประเพณีก็ควรจะต้องปฏิบัติ จะลาออกก็ได้จะยุบสภาก็ได้ผู้สื่อข่าวถามว่าหากมีการยุบสภาหรือลาออกเกิดขึ้นจริงน่ะจะกระทบต่อการพิจารณากฎหมายลูกที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง2ฉบับอย่างไรนายวิษณุกล่าวว่าก็ต้องชะงัก เพราะถ้าไม่มีสภาก็จะไม่มีการพิจารณากฎหมายและวุฒิสภาก็ประชุมไม่ได้ พอสื่อมวลชนคิดว่า จะเกิดเหตุอย่างที่มาสมมุติและถามตนน่ะ มันก็จะไปได้เรื่อยๆถามกันไปได้อีกเยอะแต่รัฐบาลไม่ได้คิดแบบนั้นนายวิษณุเครืองามกล่าวว่า หากการพิจารณากฎหมายลูกต้องสะดุดจริงน่ะจะทำอย่างไรต่อไปตนก็ ขอยังไม่ตอบไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็อยู่บนเขียงทั้งนั้นน่ะอาทิเช่น1ออกเป็นพรก. 2 กกต.ประกาศไปเลย 3 เลือกตามแบบรัฐธรรมนูญใหม่โดยที่ไม่ต้องยืมระเบียบอะไรทั้งนั้น แต่ทุกอย่างจะต้องถูกถกเถียงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดแล้ว ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าใช้ไม่ได้ เอาที่เลือกกันมาก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมด ซึ่งแต่ละทางออกก็อาจจะมีประโยชน์ทำให้ ไม่ยอมรับและเมื่อไม่ยอมรับเขาก็ไปร้อง หากร้องแล้วศาลเห็นด้วยขึ้นมาน่ะ ก็จะเหมือนในอดีตที่ศาลเคยตัดสินการเลือกตั้งเป็นโมฆะแล้วนายวิษณุกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดธรรมนัสยืนยันกำ 40 สสอยู่ในมือซัดชัยวุฒิอย่าพูดเอามันเตือนรัฐมนตรีตกเก้าอี้ไม่รู้ตัว 26 พฤษภาคมที่รัฐสภาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาอดีตเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยกล่าวถึงกรณีที่นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES มั่นใจว่าเสียงของรัฐบาลจะเพียงพอในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่จำเป็นต้องมีเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยว่า ส่วนตัวทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนจะพูดบนพื้นฐานความเป็นจริงแต่นายชัยวุฒิเช้าพูดอย่างหนึ่งบ่ายพูดอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีความแน่นอนพูดเอามันอย่างเดียวเมื่อถามว่าส่วนตัวยังมองว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นตัวแปรสำคัญกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเสียงของเรามีทั้งหมด18เสียง เป็นสสอยู่ในสภา16เสียงเป็นเสียงที่มีความสำคัญและไม่ได้มีเพียง แค่16เสียง หากฟังนายพิเชษฐ์ สถิรชวาลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม16ให้สัมภาษณ์ก็จะทราบชัดเจนว่า เสียงจากที่อื่นอีกเยอะ ดังนั้นรัฐมนตรีแต่ละคน หลายคนก็ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเยอะพึงระวังตัวด้วย เมื่อถามว่าแสดงว่ามีเสียงมากกว่า30เสียงร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าใช่ครับผมยืนยันว่าผมมีมากกว่า16เสียง ถามย้ำว่ามากกว่า40เสียงหมายถึง กลุ่มพรรคเศรษฐกิจไทยและกลุ่ม16ใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าใช่อย่าลืมว่าตนนั้นมีพี่น้องเยอะ ที่นั่งอยู่ฝ่ายรัฐบาลส่วนฝ่ายค้าน ไม่ต้องพูดถึง เมื่อถามว่าหมายถึงพี่น้องในพรรคพลังประชารัฐใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าใช่ส่วนที่โพสต์ ในเพจของผมน่ะว่าขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของผมที่ชนะการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร หลายคนผมพูดเรื่องจริงทั้งพรรคพลังประชารัฐและกลุ่มรักกรุงเทพ รวมถึงยังมีอีกหลายพรรคที่เป็นครอบครัวผม ไม่อยากพูดมากเมื่อถามว่าแสดงว่าสามารถเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเราต้องดูที่เหตุและผล ไม่ได้ทำด้วยอารมณ์ รัฐมนตรีหลายคนปากเก่ง แต่ในทางปฏิบัติและการบริหารแผ่นดินล้มเหลว ต้องระวัง อย่าเอาดีแต่พูด โกหกผู้ใหญ่ไปวันๆ อย่าทำ พูดเอามันอยู่เรื่อยเลย ตัวเองน่ะคอร์รัปชัน ระวังเถอะ รัฐมนตรีที่พูดเก่งๆ เดี๋ยวจะตกเก้าอี้โดยไม่รู้ตัว หมดอนาคตทางการเมือง อวดเก่งเหลือเกิน ผมมีข้อมูลแน่น มีทุกอย่างในการอภิปราย รัฐมนตรีในพรรคพลังประชารัฐ น้องๆผมทั้งหลาย ก่อนเป็นรัฐมนตรีน่ารัก พอเปลี่ยนหัวโขนน่ะ สวมแล้วก็เปลี่ยนนิสัย ขอให้ระวังเถอะ ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้จำนวนสสที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เพราะสสแบบเขต เป็นครอบครัวผมเยอะ ฝากบอกรัฐมนตรีปากดีด้วย ร้อยเอกธรรมนัสกล่าว เมื่อถามว่ามีแนวโน้มที่จะดึงพรรคเล็กเข้าไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าก็มีหลายคนที่เข้ามา